สวัสดีครับ กระผมนายสุรบดินทร์ ผกาหอม เยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติ และนักกิจกรรมเพื่อสังคม ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัด ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประเภทเยาวชน ประจำปี 2566 ครับ หากกล่าวถึงหลักคุณธรรม 5 ประการ คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญูนั้น กระผมเองไม่ใช่เพียงนำหลักเหล่านี้มาเป็นการครองตนและการครองงานเพียงเท่านั้น แต่ยังได้นำมาขยายผลให้เกิดประโยชน์มาทำงานให้กับชุมชนสังคมและประเทศชาติอีกด้วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกระผมมีโครงการจำนวนมากที่ได้ทำเพื่อสังคมประเทศชาติอาทิ โครงการ To be Number One โครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โครงการแบ่งปันน้ำใจต้านภัยโควิด-19 โครงการอาสาพัฒนาโรงเรียนชุมชนต่างๆ และโครงการ New Generation ที่ปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนงานในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องเป็นต้น จากการครองตน ครองงาน และการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของสังคมประเทศชาติมาโดยตลอดนั้น ทำให้ได้รับการยอมรับและได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมากอาทิ รางวัลพระราชทานเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2565 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ในการพระราชทานรางวัล รางวัลพระราชทานลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ประจำปี 2564 รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2565 และรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี 2565 จากกระทรวงวัฒนธรรมและศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชน เป็นต้น และในปี 2566 ผลงานและรางวัลต่างๆ ได้ถูกนำไปจัดแสดงที่สัปปายสภาสถาน รัฐสภา และงานครบรอบการสถาปนา 80 ปี มหาวิทยาลัยศิลปากร และ 90 ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รวมถึงประวัติและเกียรติคุณยังถูกเผยแพร่ตีพิมพ์ในสื่อต่างประเทศอีกด้วย จากตัวอย่างที่ได้กล่าวไปพอสังเขปข้างต้นนั้น รวมถึงรางวัลคนดีศรีจังหวัด ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเภทเยาวชน ประจำปี 2566 นี้ จะเป็นแรงกายแรงใจ รวมถึงเป็นขวัญกำลังใจให้กระผมเยาวชนคนหนึ่ง อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมประเทศชาติสืบต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ